สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับใน ช่วงเช้าของมื้อวันที่ 1 เดือนสิงหาคมค่ะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จาก ปู่วัดป่าอุดรนะคะพาพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เล่ามาเน้นย้ำแนวทางให้เนาะค่ะพี่น้องคะ มีแนวทางความฝันพร้อมนะคะ ปู่แล้วก็ฝันดีนะคะสำหรับงวดนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางของปู่เซานี่ค่ะจะได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่คะ เสาร์ที่หนึ่งแล้วเด้อค่ะปู่
เจ้า มื้อโชคมื้อหมานแล้วเนาะมื้อนี้วันหยังก็เลย
มื้อนี้วันศุกร์ค่ะปู่คะ
โอ้วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์วันสนุกสนานพร้อมตัวนี้
ค่ะปู่
รับโชครับไส้พร้อมตัวนี้มือดีตัวนี้ไหม
แม่นค่ะ
โอ้พ่อแม่นปู่ฝันดีเหรอไหม
โอ้ปู่ฝันดีติค่ะปู่คะ
ฝันดีอยู่ฝันดีอยู่แต่ว่าแต่ก่อนมื้อ อันนั่นก็ฝันเห็นผ้าเขาหลายหลายยังวะ
เออค่ะปู่
เห็นผ้าเขาหลายเมื่อคืนนี่ก็จังไปงานนี่แหละที่แม่นไปงานนี่แหละแล้วเบิ่งก็เลย
ค่ะ
มันลักษณะจังที่สิบ่ดีอยู่บ่ว่ามันเรียกเขาแล้วพุ่นละ
อืมค่ะปู่โอ้ดีใจแทน FC เนาะค่ะปู่ท่าน
วังนึงหันกันหวดวังผ่านมา16ผ่านมาก็3ตัวเนาะ
ค่ะ
3ตัว3ตัวโตดอยู่เลยก็ได้มาทั้ง3ตัวอยู่
ค่ะ
แต่ผู้มีบุญก็สิได้อยู่จังซี่นะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นบ่มีบุญก็สิว่าโอ้ยคือหลายตัวแท้เพิ่นว่ากับผู้ก็มันก็มีเลข2อย่างเนาะก็ไปทั้งลาวทั้งไทยเนาะ
ค่ะ
ผู้เฮาสังเกตเอาก็เพราะว่าลาวมันก็3มื้ออาทิตย์นึงมันก็3มื้อพุ่นเนาะ
ค่ะ
ก็ให้นี่ก็บ่พูดจังนึงเพิ่นก็บ่เข้าใจจังซี่ว่าสิคือหลายตัวแท้จังซี่นะ
ค่ะ
มันก็ผู้เขาเจ้าตามลาวเขาเจ้าก็อยากให้ลงอยากติดตามแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันบ่ ออกไปทั้งให้เอฟมินนี่ก็สิบ่มี ผู้รู้แม่นบ่ล่ะคันบ่ออกชื่อแม่นบ่ล่ะ
ค่ะแม่นค่ะปู่คะ
ก็ต้องเฮาก็ต้องเข้าใจนำเพราะว่า เพิ่นก็ต้องให้แนวทางผู้ติดตามกับผู้ FC เฮาก็ต้องเข้าใจนำเพราะว่ามีทั้งรัฐบาลแล้วก็ทั้งเพื่อนบ้านแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เฮาก็แยกแยะบางเทีมันก็มานำกันเลยล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี้ ปู่ก็เป็นห่วงเลขน้ำมนต์อยู่เพราะว่าแม่นยายเพิ่นสิให้เลขน้ำมนต์นำจังซี่นะ
ค่ะปู่
แต่เลขน้ำมนต์ผู้จังนึงก็เอาขึ้นให้เพิ่นเบิ่งนำได้เด้อผู้จังนึงก็มันอยู่ขึ้นอยู่กับดวงนำเนาะเลขน้ำมนต์นี่เนาะ
ค่ะ
แต่จังปู่เบิ่งนี่ ปู่สิว่ามันเป็น392เด้อ
อืมค่ะปู่
392
ค่ะ
แล้วผู้ลุงเพิ่นมารับนี่เพิ่นเอารถมารับสิไปสันเขานี่ เพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังเพราะว่าวัง อาทิตย์ก่อนนั่น แม่เฒ่าเพิ่นก็มา ตายใส่เฮียนนำนะเอามาเบิ่งมานั่นนำก็อาจเพิ่นสิมีโชคนำคือกันก็ว่าบ่สร้างเพราะว่าบัดนี้
ค่ะ
วังเพิ่นสิมารับผู้นี่ล่ะเมียเพิ่นก็เลยฝัน
ค่ะ
ว่าเลขออกแล้วว่าซั่น
ค่ะ
วังก่อนสิแจ้งเนี่ยเพิ่นเลยมาเว้าสู่ฟังมันหันว่ามันออก174ว่าซั่น
ค่ะ
เฮาก็ตัดเหรียญนำเอาเนาะ
ค่ะ
ว่าอันนี้เพิ่นฝันอันนี้ผู้ลุงมาบอกเพิ่นมารับนี่ล่ะเพิ่นเอารถมารับนี่ล่ะ
ค่ะ
มันก็มีอาจสิมีบุญมีลางเฮาก็พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
อันนี้เป็นของลุงบอกเด้อ
ค่ะ
174เฮาก็ตัดเหรียญนำเอา14หรือ74หรือ14อีหยังเนี่ยตัดเอา
ค่ะ
อันที่มีบุญมีลางอันนี้เพิ่นก็ได้เป็นตัวเลย3ตัวคือกันมาซั่น
ค่ะ
เฮาก็หาเทียบมันมา2ตัวเฮาก็ตัดเหรียญเอามันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอยู่เพราะว่าเพิ่นก็เลยเป็นตัวเลยจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ของปู่ก็เป็นเลขน้ำมนต์นี่แหละที่พอท่านออกทุ่มออกไปก็ถือว่าฝันดีอยู่ฮะเจ้าเพราะว่ามันก็ตรงกับเลขปู่ฝันเห็นเจ้าอาวาสเนี่ย92นี่
แม่นค่ะ
ปู่ฝันน้ำมนต์นี่แต่ว่าตัวข้างหน้านี่มันเป็นพ่อสอเพิ่นเป็น492แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อันนี้มันเป็น392นะปู่เบิ่งนะ
ค่ะ
แต่ว่าอันที่เลขปู่ฝันตั้งแต่มื้อพุ่นปู่ก็จะเว้าสู่ฟังอยู่เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นล่วงหน้าปู่ก่อนแม่ใหญ่เพิ่นสิตายนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าปู่จังไดจังว่าได้ไปคือจังทั้งรถไฟนี่ล่ะแต่ว่ามันเป็นกะโหลง ปู่มันก็ไปนอนอยู่ในหันแล่นคือจังรถไฟนี่แหม
อืมค่ะปู่
ปู่ก็เลยว่าตัวนี้ฮะเทียมันมาคือกันปู่ก็เลยเอาเสียวไว้น้ำปู่ว่าปู่น้ำปู่นี่มันเป็น6
ค่ะ
คันแม่นกะโหลงนี่มันสิเป็น 4คันแม่นทางรถไฟนี่มันสิเป็น1
ค่ะ ค่ะ
นี่ล่ะปู่ก็เลยติดตีใส่น้ำกันมันก็สิมาตรงกับเลขกันที่เพิ่นมาบอกคือกันอยู่แต่ว่าของปู่ตีว่าปู่ตีว่าเป็น น้ำปูเป็น6กะโหลงเป็น4แล้วก็ทางรถไฟมันเป็น 1เฮาก็ตัดเหรียญน้ำเอา
ค่ะ
แต่ว่า2ตัวนั่นคือ64นั่นล่ะ
ปกติเป็น164ติค่ะปู่
เป็นว่าเป็น641
641ค่ะ
เฮาตัดเหรียญก็ตัดต่อก็สิเป็น64 41นั่นล่ะ
ค่ะ
อันนี้คือน้ำของน้ำปูฝันเนาะ
ค่ะ
นี่ล่ะมันก็สิมีอยู่เลข3คู่ แต่เป็นตัวที่เป็น3ตัวนะแต่ที่มี392แล้วก็ของลุงว่าบอกว่าเมียเพิ่นฝันได้เป็นตัวมื้อเช้านี่ก็174
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หาแต่บ่นั่นหาแต่บ่เอาก็หาแต่มันเป็นโชคลาภของเพิ่นนำเพราะว่า เพิ่นกับแม่เฒ่ามาตายที่เฮียนคือกันนี่ก็เลยก็หาแต่เพิ่นนำมาให้โชคคือกันนะ
ค่ะ
มันก็มาตรงกันกับของปู่ฝันคือกันนี่ของปู่อ่ะ ปู่ก็ตีเป็น641อะนะมันก็ตรงกันอยู่
ค่ะ
แต่ว่าของเพิ่นมันเป็น7เนาะ
ค่ะ
มันคิดแล้วซ้ำเลขตัวเดียวกันนี่ปู่สังเกตเบิ่งนี่
ค่ะ
เนาะ
แม่นค่ะปู่คะ
มันก็เข้ากันอยู่วันต่อไป
ค่ะ
พอของเพิ่นมันสิตีตามที่จริงของเพิ่นมันสิเป็น741ของปู่มันสิเป็น641อะนะ
ค่ะ
มันเลขเข้ากันอยู่ก็เลยนั่นล่ะเฮาก็พิจารณาเบิ่งเด้อ FC เด้อ
ค่ะ
ปู่ก็ได้จังซี่มันก็เข้ากันอยู่แต่ว่าเลขขันน้ำมนต์น่ะอาจสิเป็นบนหรือเป็นล่างก็บ่รู้แต่ว่าปู่เห็นเนี่ยมันเป็น392มันก็ตรงกับพศ เจ้าวาดเกิด
ค่ะ
ของเจ้าวาดเกิดมันเป็น492เนาะ
ค่ะ
เอามันก็มีบุญมีลางเฮาก็พิจารณาเบิ่งบางเที่ยก็ มีเล่าเมื่อใดล่ะ
มื้อนี้ล่ะค่ะปู่คะ
อ๋ออาจจะมานำกันเด้อเอาอันนี้เป็นสองอย่างก็ได้เด้อ
ค่ะ
เฮาก็พิจารณาเบิ่งจัดเหรียญสองตัวผู้มี นั่นก็สิได้ดอกผู้เฮามีดวงมีโชคผู้ติดตามผู้เพิ่นติดตามกดไลค์กดแชร์กดหยังเพิ่นติดตามเพิ่นก็สิรู้ดี
ค่ะ
ผู้เพิ่นติดตามเพิ่นถึงเบิ่งทุกคลิปทุกคลิปนั่นล่ะเพิ่นก็สิรู้ดีว่า มันของปู่นี่คือออกนำกันทั้งบนทั้งอันทั้งลาวทั้งไทยนะ
ค่ะ
เราก็มีบุญมีลางเราก็มันก็เข้าทุกงวดเลข ลาวก็เลยเนาะ
ลาวกับเขาดีค่ะของปู่ก็ได้
ลาวก็3 มื้ออาทิตย์หนึ่ง3 มื้อว่ามัน เข้าทุกนั่นนะผู้เพิ่นติดตามเพิ่นก็ได้พ่อ ค่า รายวันได้หยังไปอยู่แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
พ่อใส่ใจรายวันได้หยังไปอยู่เพิ่นเป็นบ่หลายเป็นบ่ซื้อหลาย5 บาท10 บาทเพิ่นก็ได้ค่ากับข้าวกับหยังอยู่จังซี่นะได้ค่าปลาทูปลาหยังอยู่นั่นนะปลากระป๋องอยู่
ค่ะปู่คะ
ปู่ก็ได้สั่นกาแฟย้อนอยู่ดอก
ค่ะ
เพื่อนบ้านก็ได้ เอาใกล้ได้เวลาไปล่ะ
ปู่คะ ปู่คะบัดนี้เลขมะเขือเด้คะ
เลขบักเขียเพิ่นบ่เห็นเป็นตัวบ่ได้
อ๋อบ่ได้
เลขบักเขียบ่ได้เอาอายุเพิ่นละ
ค่ะ
อายุของ แม่ใหญ่เพิ่นนั่นล่ะเอาอายุเพิ่นไว้นำ
ค่ะ
แล้วก็มันมา85 85กันยับแก้มก็เป็นที่86
ค่ะ
อันเป็นอายุเพิ่นนั่นมันแต่บางเทียมันก็ อาจสิแม่ได้คือกันเฮาก็พิจารณาเบิ่งแม่นเพราะว่ามันมีสองอย่างมื้อนี้ท่วมกันเนาะ
ค่ะ
ใกล้ได้ลาไป
อันใดเวลาพอดีค่ะปู่คะ
เนาะปู่ก็สิอวยพรให้เด้อทั้ง FC แอดมินสุผู้สุคน
ค่ะ
มื้อนี้เป็นมื้อดีวันศุกร์พร้อม ให้มีโชคมีหมาน ทั้งเพียนบ้านทั้งลาวทั้งไทย ให้เฮงๆปังๆให้พากันได้จับเงินแสนเงินล้านเด้อมื้อนี้เด้อเพราะว่าก็สิว่าเงินล้านนี่เพราะว่ามีลอตเตอรี่นะแม่นบ่ล่ะ
ค่ะปู่ ค่ะ
ผู้ใดเอาลอตเตอรี่ไว้ก็ ให้ได้รางวัลที่1 12 ล้าน6 ล้าน12 ล้าน
ค่ะ
30 ล้านเนอะ
ค่ะ
ผู้ดวงดีก็เลยเอา
ค่ะ
เฮงๆปังๆตามผู้อวยพรให้นี่เด้อ
จ้าปู่ขอบคุณค่ะ
เนาะผู้ทุกคนร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี สุผู้ทุกคนเด้อ
ค่ะปู่ขอบคุณค่ะ
เอาเจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องค่ะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะพี่น้องมื้อนี้ปู่เราก็มีแนวทางนะคะเลขขันน้ำมนต์นะคะมาฝากนะคะเลขขันน้ำมนต์แล้วก็ความฝันของปู่นะคะแล้วก็อายุ แม่เฒ่าปู่ที่เพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็แนวทางของลุงที่เพิ่นมารับไปฉันข้าวเช้ามื้อนี้นะคะพี่น้องคะสรุปนะคะแอดสรุปให้นะคะพี่น้องคะเลขขันน้ำมนต์ค่ะ392นะคะ ขันน้ำมนต์นี่392ความฝันของปู่นี่641 64กับ41ค่ะอายุของยายที่เพิ่นเสียชีวิต85อย่าง86นะคะ ความฝันของอันเมียลุงผู้มาหับเนี่ยคือ174ฝันว่าเขาเจ้ามาบอกว่ามันออกตัวนี้นะคะพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอนะคะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะแต่บ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ